สูตรนี้เราใช้แค่สามสิ่งค่ะ น้ำส้มสายชู มะกรูดหนึ่งลูก และน้ำยาล้างจานค่ะ มาดูวิธีการทำค่ะ ลูกมะกรูดเราควรจะหาลูกที่แก่จัดค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มะกรูดจะมีสารช่วยกำจัดตัวหอยทากค่ะ มะกรูดเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดสูงค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาบีบให้สารอาหารออกค่ะ ส่วนน้ำเราใช้หนึ่งลิตรค่ะ ค่ะ เราก็จะบีบให้สารอาหารที่อยู่ในมะกรูดออกมาค่ะ ค่ะ อย่างที่สองค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูเขาก็มีฤทธิ์เป็นกรดเหมือนกันค่ะ จะมาช่วยกำจัดแมลงต่างๆและตัวหอยทากค่ะ เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนสิ่งถัดไปค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานเขาก็จะมาช่วยกำจัดแมลงตัวเล็กๆค่ะ และยังมาช่วยกำจัดหอยทากค่ะ เราก็ละลายสัดส่วนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่ทำใช้ง่ายมากค่ะ เมื่อเราละลายสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็ได้ประมาณนี้ เรานำไปรดต้นผักชีใบเลื่อยค่ะ สูตรการกำจัดหอยทากและตัวแมลงต่างๆที่อยู่ใต้ดินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบินค่ะ หรือกิ้งกือดำค่ะ ถ้ามีแมลงเยอะๆค่ะ ก็ทำให้ผักชีใบเลื่อยของเราต้นโทรมค่ะ ถ้าเขามีต้นที่โทรมเราควรจะนำสารอาหารหรือสมุนไพรต่างๆมารดให้เขาค่ะ สูตรนี้เราใช้สามอย่างเท่านั้นค่ะ นอกจากมากำจัดแมลงและยังมาบำรุงต้นผักชีใบเลื่อยให้เขามีต้นที่แข็งแรงและมีใบที่ใหญ่ใบโตค่ะ ปลูกผักชีใบเลื่อยเราก็ควรต้องมีสารอาหารหรือสมุนไพรรดให้เขาเป็นประจำค่ะ สูตรนี้เราก็สามารถนำไปรดต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้ค่ะ ต้นบอนสีก็เหมือนกันค่ะ ตัวหอยทากและแมลงต่างๆชอบมาอยู่หน้าดินค่ะ เราก็ควรจะรดให้เขาค่ะ